สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่ผมวิชี่อีกเช่นเคยนะ วันนี้เรามางานแบบง่ายๆนะครับ ไม่ได้มารีวิวอะไรเนาะ วันนี้จะมาพูดถึง topic หนึ่งที่มีน้องถามเข้ามานะครับใน Instagram แล้วก็ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็น topic ที่ดีว่ะ อยากจะเอามาเล่าให้กับท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับผมก็น้องเนี่ยถามว่าพี่คะหนูอยากเรียนศิลปะ แต่ว่าที่บ้านแบบว่าไม่เข้าใจแบบว่าเรียนไปแล้วมันทำอะไรได้ เรียนไปแล้วมันเอาไปใช้ชีวิตยังไง การงานจะมั่นคงไหมอะไรยังไงทำไมไม่ไปเป็นข้าราชการอะไรแบบเนี้ยแล้วก็มาปรึกษาเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็น topic ที่ดีแล้วก็ผมอยากจะมาแชร์มุมมองความคิดของเด็กศิลปะคนหนึ่งที่มาเรียนนะครับแล้วก็มันมีมุมมองบางอย่างที่เราอยากจะให้คลิปนี้มันไปถึงผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ใครหลายๆคนที่กำลังมองว่าเด็กเรียนศิลปะเนี่ยมันคือเด็กไร้สาระไปวันๆเรียนเอาแต่แบบความชอบใช้ชีวิตจริงไม่ได้ทำงานจริงไม่ได้อะไรแบบเนี้ยนะครับผมก็ต้องบอกก่อนเลยว่ามันมีมานานมากแล้วนะครับกับการที่ผมใช้คำว่าดูถูกแล้วกันนะครับดูถูกว่าเอ้ยคนเรียนศิลปะแม่งมันไม่มีอนาคตมันไม่มีงานนะครับแล้วก็แบบว่าเอ้ยทำไมไม่เรียนข้าราชการล่ะข้าราชการมันดีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับก็แถวบ้านผมเนี่ย <laughs> เยอะเลยนะครับมันเป็นเรื่องปกติเลยแหละนะครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ผมก็เคยเป็นแบบนั้นแต่ณปัจจุบันท่านก็เข้าใจผมนะครับเพราะว่าผมก็แสดงให้ท่านเห็นว่าเอ้ยงานศิลปะเนี่ยนะครับมันไม่ได้แค่ความชอบอย่างเดียวมันสามารถเอาไปทำเป็นอาชีพได้นะครับมันสามารถเอาไปต่อยอดในอนาคตที่สามารถทำงานได้นะครับผมบอกงี้ก่อนว่าทำไมผมถึงเลือกเรียนศิลปะเดี๋ยวเริ่มจากตัวผมก่อนนะครับก็คือผมเนี่ยตอนแรกก็ไม่รู้ครับว่าตัวเองชอบศิลปะนะครับคำว่าศิลปะเนี่ยไม่ใช่แค่คนวาดรูปนะครับศิลปะในที่นี้เนี่ยหมายถึงแบบคณะนะครับคณะศิลปกรรมศิลปกรรมก็อย่างเช่นนิเทศศิลป์นะครับทัศนศิลป์มัลติมีเดียภาพยนตร์อะไรเงี้ยนะครับจริงๆเนี่ยคณะผมเนี่ยสาขาที่ผมเรียนนะจริงๆจะใช้คำว่าศิลปกรรมก็เกือบไม่ได้เพราะว่ามันต้องเป็นควบเกี่ยวกับเทคโนโลยีแต่ว่ามันก็ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ด้วยดังนั้นเนี่ยมันเลยเกิดคณะศิลปกรรมและออกแบบอุตสาหกรรมแล้วก็มีคำว่าเทคโนโลยีเข้ามานะครับผมต้องบอกงี้ก่อนเลยนะครับว่าคำว่าศิลปะมันไม่ใช่แค่วาดรูปเนาะอย่างที่ผมบอกไปมันก็มีหลายแขนงนะมันก็แล้วแต่คนชอบบางคนชอบวาดรูปบางคนชอบทำ 3D บางคนชอบทำแอนิเมชันชอบถ่ายรูปชอบตัดต่อชอบทำภาพยนตร์มันมีหลายสาขามากครับและผมจะบอกว่ามันมีอาชีพเหล่านี้อยู่บนโลกจริงๆนะครับและอาชีพเหล่านี้เนี่ยนะครับมันสามารถทำงานเลี้ยงดูตัวเองได้จริงๆทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันอยู่ที่บุคคลด้วยครับว่าบุคคลเนี่ยสามารถเข้าใจถึงวิชาเข้าใจถึงอาชีพแล้วก็มีการวางแผนนะครับแล้วก็มีความรู้ความสามารถแค่ไหนนะครับมันก็เหมือนกับข้าราชการนะครับมันก็อย่างคุณครูนะครับก็ต้องมีสอบใช่ไหมครับจากอัตราจ้างก็ต้องเป็นบรรจุจากบรรจุก็เป็นขึ้นคุณครู คศ1คศ2คศ3แล้วก็เงินเดือนเพิ่มขึ้นชำนาญการพิเศษอะไรเงี้ยนะครับมันก็มีมากขึ้นใช่ไหมมันก็ได้เงินเดือนขึ้นแล้วก็ได้ประสบการณ์แล้วก็ได้ตำแหน่งที่มากขึ้นอันนี้ก็เหมือนกันครับว่าคนเรียนศิลปะเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจบมาแล้วจะประสบความสำเร็จครับมันก็อยู่ที่ตัวเราด้วยว่าเราเนี่ยเข้าใจแล้วเรารู้ตัวเองมากน้อยแค่ไหนครับปัญหาอย่างเดียวเลยของคนเรียนศิลปะครับคือไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรจริงๆนะครับเรียนจับฉ่ายไปเรื่อยทำจับฉ่ายไปเรื่อยทำอันนั้นก็ได้ทำอันนี้ก็ได้ทำอันนู้นก็ได้แต่ไปไม่สุดสักทางนะครับอันนี้คือปัญหาเดียวเลยของคนเรียนศิลปะนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณชอบศิลปะและคุณรู้อยู่แล้วว่าตัวเราเองชอบอะไรชอบทำอะไรแล้วก็จบไปจะทำงานอาชีพอะไรเนี่ยถ้าเรามีเป้าหมายชัดเจนแต่แรกอยู่แล้วเนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับการมาเรียนศิลปะเนี่ยไม่ใช่เด็กไร้อนาคตนะครับไม่ใช่เด็กที่เอาความชอบไปวันๆนะครับผมจะบอกว่าในเรื่องของประเทศเนี่ยอันนี้ก็มีส่วนเกี่ยวข้องครับเรื่องของการบริหารเรื่องของการจัดการเรื่องตรงนี้มันก็มีส่วนเกี่ยวข้องครับอาชีพฟรีแลนซ์ในประเทศเราเนี่ยนะครับมันยังรายได้น้อยอยู่นะครับแล้วก็ทางรัฐเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยได้สนับสนุนไม่ค่อยได้อะไรแล้วก็เรื่องของ community อะไรเงี้ยในประเทศเราเนี่ยมันก็ยังถือว่าน้อยครับคือในทุกวันนี้โอเคละอาชีพออนไลน์อาชีพที่เป็นฟรีแลนซ์เนี่ยมันก็เกิดขึ้นเยอะบางคนเนี่ยก็รายได้สูงเลยบางคนเนี่ยก็ไม่เกิดเลยก็มีแต่ถ้าเราเทียบกับต่างประเทศแล้วเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่ามันยังมาตรฐานเรามันยังไม่ได้มาตรฐานครับมันยังน้อยอยู่นะครับผมอย่างต่างประเทศเนี่ยนะครับที่ผมไปแลกเปลี่ยนมาเนี่ยอาชีพช่างภาพอยู่นั่นเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าเงินดีมากนะครับเงินดีเกือบจะเท่าหมอเลยด้วยซ้ำกราฟิกอยู่ที่ต่างประเทศนะครับหรือว่าจะเป็นนักวาดภาพนะครับโอ้โหอยู่ต่างประเทศเนี่ยคือชีวิตดีมากนะครับทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองนะครับแล้วก็อาชีพเหล่านี้นะครับทางรัฐเขาก็ให้ความสำคัญนะครับก็มีทั้งในเรื่องของการอำนวยความสะดวกเรื่องของอัตราค่าเงินอะไรเงี้ยนะครับมันก็มี rate ที่ชัดเจนแล้วก็สูงกว่าประเทศเรามากต้องบอกว่าในประเทศเราเนี่ยอาชีพศิลปะเนี่ยหรือเด็กศิลปะเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเกิดยากนิดนึงนะครับไม่นิดอ่ะผมว่าก็เยอะอยู่นะครับแล้วแต่สายอาชีพเพราะว่ามันก็มีคนที่เขาก็เก่งๆที่เขาไม่ได้เรียนมหาลัยนะครับก็เกิดขึ้นมานะครับแล้วก็ทางบริษัทของประเทศเราเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ไปถึงขั้นฮอลลีวูดนะครับอย่างต่างประเทศเนี่ยใครที่ทำงานโอ้โหแบบภาพยนตร์เนี่ยนะครับมันแบบมันฮอลลีวูดละนะครับอย่างสไปเดอร์แมนนะครับอย่างอเวนเจอร์อะไรเงี้ยคนอยู่ในกองถ่ายเขาก็แบบเก่งๆทั้งนั้นแล้วก็เงินเดือนนะครับเรื่องของสวัสดิการอะไรเงี้ยมันก็ดีๆทั้งนั้นเลยเห็นไหมครับเพราะว่าประเทศเขาเนี่ยเขาสนับสนุนนะครับเขา support อะไรตรงนี้เวลาขอสถานที่เวลาจะออกกองอะไรเงี้ยเขาก็แบบว่าทางรัฐเขาก็สนับสนุนเนาะก็เลยอาชีพพวกนี้มันก็เลยแบบเกิดนะครับในต่างประเทศแต่ประเทศเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมแต่ว่ามันก็เริ่มผุดขึ้นมาแหละนะครับอย่างยูทูบเบอร์ที่เมื่อก่อนเนี่ยคนมองไร้สาระมากโอ้ยูทูบเบอร์อะไรวะมันจะไปดังได้ยังไงมันจะเอาเงินมาได้ยังไงนะครับทุกวันนี้ครับใครๆก็อยากเป็นยูทูบเบอร์นะครับใครๆก็รู้จักยูทูบเบอร์ทั้งนั้นเลยนะครับเห็นไหมฮะมันก็ตามยุคตามสมัยมันก็ค่อยๆพัฒนาค่อยๆเปลี่ยนไปทีนี้จะตอบคำถามน้องว่าเราอยากจะบอกที่บ้านยังไงดีว่าเราอยากเรียนศิลปะนะครับแต่ว่าที่บ้านไม่เข้าใจผมอยากจะให้ทำอย่างนี้ครับก็คือเราไม่ต้องไปเถียงครับนะฮะไม่ต้องไปเถียงไม่ต้องไปแบบไปขึ้นเสียงหรือว่าไปใส่อารมณ์นะครับกับทางผู้ปกครองหรือว่าคนที่เขาแบบไม่เข้าใจนะครับเอาผลงานของเราไปฟาดหน้าเขาผมพูดงี้เลยอย่างบ้านผมเนี่ยตอนแรกคุณพ่อแม่ก็ไม่ยอมรับแบบอยากจะให้เรียนวิศวะอยากจะให้เรียนข้าราชการนะครับแต่ผม เอาผลงานฟาดหน้าคุณพ่อคุณแม่นะครับคือผมไม่เถียงไม่อะไรทั้งนั้นนะครับก็บอกแค่ว่ารอดูแล้วกันนะครับแล้วเราก็ทำทำทำของเราไปนะครับแล้วสุดท้ายนะครับมันผลงานมันก็ประจักษ์ให้ท่านเห็นนะครับว่าเฮ้ยเราไม่ได้มาเล่นๆนะเราไม่ได้แค่แบบว่าอยากจะเป็นช่างภาพอยากจะถ่ายรูปไปวันๆเรามีการวางแผนเรามีการพัฒนาเรามีการเติบโตนะครับอย่างทุกวันนี้ตอนแรกก็ทำ YouTube อะไรเงี้ยนะครับที่บ้านก็ว่าไร้สาระนะครับพอแบบเห็นเม็ดเงินเห็นผลงานของเราออกมาเนี่ยที่บ้านเขาก็ยอมรับนะครับใครที่กำลังจะเรียนศิลปะนะครับอยากจะให้ตั้งหน้าตั้งตาทำผลงานออกมาให้ดีแล้วก็บอกกับท่านอย่างมีเหตุผลว่าเฮ้ยอาชีพศิลปะของเรามันไม่ได้แบบมาเล่นๆนะแต่ว่าอันเนี้ยน้องๆก็จะต้องอธิบายให้ผู้ปกครองฟังได้ด้วยนะครับว่าเฮ้ยเราอยากจะเป็นอันนี้อันเนี้ยมันทำอย่างนี้มันเรียนอย่างนี้จบไปแล้วทำงานอย่างนี้มันสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้นะครับที่ท่านไม่อยากให้เราเรียนเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าท่านแบบเกลียดเราหรืออะไรหรอกครับท่านมองไม่เห็นอนาคตครับแล้วท่านก็ไม่รู้ในสมัยที่ท่านเรียนเนี่ยมันไม่มีนะครับไอ้พวกศิลปะอย่างเงี้ยศิลปะของท่านเนี่ยก็คือแบบทัศนศิลป์อะวาดรูปอะอะไรประมาณเนี้ยที่ท่านเขาโตมาอะไรเงี้ยซึ่งณปัจจุบันอะมันแตกแขนงออกไปเยอะมากแล้วคนที่เขาเรียนจบไปนานแล้วอะนึกออกไหมครับเขาไม่ได้อัปเดตนะครับอย่างผมเนี่ยโอ้โหแบบเกิดยุคปี 2000 อย่างเงี้ยทุกวันนี้มันมีสาขาแบบแตกแขนงออกมาอีกเยอะที่แบบผมเพิ่งจะมารู้สาขากัญชาอะไรเงี้ยสาขาแบบเมตาเวิร์สอะไรเงี้ยโอ้โหมันแบบมันเยอะมากนะครับผมเราจะไปเทียบอะไรกับคนที่แบบเขาอายุ 40-50 แล้วนะครับเขาก็ไม่ได้มาอัปเดตตรงนี้หรอกนะดังนั้นเราก็ต้องใช้เหตุผลในการอธิบายให้ดีนะครับผมแล้วก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยตั้งเป้าหมายแบบไกลๆเลยครับไกลๆเลยนะฮะว่าอยากจะเรียนอะไรเรียนแล้วจบแล้วไปทำอะไรนะครับแล้วจะวางแผนอนาคตยังไงอยากให้คิดไปถึงตรงนั้นเลยเพราะว่าเวลาคนอื่นเขาถามเนี่ยนะครับเราจะได้ไม่แบบ มันอย่างนั้นมันอย่างนั้นมันจะแบบงึกงักมันจะเหมือนแบบคนไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับเราจะต้องรู้ตัวเองก่อนเลยนะครับสำรวจตัวเองก่อนเฮ้ยเราชอบอะไรวะเราชอบอย่างนี้จริงๆนะครับเราชอบอย่างนี้จริงอยากเรียนนี้จริงแล้วเรียนตรงเนี้ยมันเอาไปทำมาหากินอะไรได้บ้างนะครับอย่าเรียนไปแล้วจบไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะเรียนศิลปะนะครับแล้วก็สำหรับคนที่จะมองว่าศิลปะมันไร้สาระนะครับจริงๆบนโลกเนี้ยมันก็ส่วนหนึ่งมันก็ขับเคลื่อนไปด้วยศิลปะเหมือนกันความคิดสร้างสรรค์ครีเอทีฟอะไรเงี้ยถ้าไม่มีศิลปะเนี่ยโอ้โหบนโลกนี้ก็คงไม่มีเสื้อผ้าลายสวยๆคงไม่มีมือถือดีๆใช้คงแบบไม่มีลวดทรงลวดลายอย่างบ้านหรือแบบอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆนานาที่คุณบอกว่าสวยคุณบอกว่าให้สีมันดีอะไรเงี้ยมันก็เกิดจากศิลปะทั้งนั้นนะครับผมก็ฝากไว้เพียงแล้วกันนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้พลาดติดตามคลิปใหม่ทางผมด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับผมก็เอาไว้จนกว่าเจอใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ